สวัสดีจ้าฮัลโหล大家好今日嚟整餸俾大家睇。วันนี้จะมาทำกับข้าวเช่นเคยจ้า วันนี้ทำง่ายๆจ้ากะเพราไก่จ้า มีเนื้อไก่นะคะ <coughs> 呢個雞肉嘅吓，นี่เป็นเนื้อไก่นะคะ มีใบกะเพราเลือกกิวเจ้ากะเพราอ่ะกะเพราเลยชีกัมปะวุ่นก็ที่อ่ะอยู่ว่าแต่กำเสกลิแจะ可以食金不換都得嘅啊。仲有落啲檸檬葉ก็มีบีอ่าจะใส่ใบมะกรูดด้วยจ้ะ ตามด้วยพริกพริกกระเทียม呢度係辣椒仔同埋蒜蓉噶。如果大家唔食辣嘅話，唔好落辣椒仔啊，落大辣椒啊。โอเค เรามาทำกันเลย โอเค 放啲油落去，ใส่น้ำมัน ไก่เราก็จะเยอะหน่อยนะคะเราใส่น้ำมันเยอะหน่อย落多少少油，因為啲雞好多雞啊，好多啲雞肉。放辣椒、蒜蓉落去，ใส่พริกกระเทียมเข้าไปจ้า ผัดให้หอมเลยจ้ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ <coughs> 炒到佢香，ผัดให้หอมเลยจ้ะ โอเค ใส่ไก่เข้าไป 落啲雞肉落去炒。
放啲檸檬葉落去，ใส่ใบมะกรูดเข้าไปจ้ะ 落啲檸檬葉落去就比較香好多啊！โอ้กลิ่นหอมมาก好香啊聞到。โอเค 胡椒粉啦，ใส่พริกไทย ไก่เยอะนะคะ ใส่พริกไทยเยอะหน่อยนะคะ โอเค ใส่ซอสน้ำมันหอย 落啲蠔油落去啦。豉油啦，ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้า 落啲糖落去，ใส่น้ำตาลเข้าไปจ้ะ สีสันสวยงามมากเลยจ้ะ 跟住就落กะเพราหยิบเลยละ ใส่ใบกะเพราเข้าไป ใครไม่ชอบใบกะเพราใส่โหระพาได้นะคะ โหระพาก็อร่อยจ้ะ โอเคจ้า เสร็จเรียบร้อย 搞掂啦，大家 嗱，เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า 搞掂啦 โอเคจ้า โอเค จอยกินนะตากาไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。